ฉันไปดีกว่า
เอาไปด้วยเปล่า
ไม่เอาพี่
ใส่กระเป๋าไม่ได้นะ
เดี๋ยวพังกันหมด
ฮะ
เดี๋ยวห้องซ้อมพัง ไปทุกคนเราจะไปซ้อมกันแล้ว
เฮ้ย
ไปฝึกเต้นหน่อยเดี๋ยวลืมหมด ไปแล้วพี่เจอกัน
เออไปเที่ยวให้โน
ทำอะไรกันอยู่ครับทุกคน ลืมเอาบัตรออกมา น้องตัวใหญ่ปะ เห็นน้องปะน้องตัวเบลเลอร์เลย พี่ทอง โย่พี่โอม พี่โฟนบัตรอยู่ไหนวะพี่ พาทุกคนทัวร์ห้อง บัตรให้
อยู่นี่อยู่นี่
มาละ เจอกันครับ ไม่ได้ไปซ้อมแล้วไปหาอะไรกินข้างนอกแต่ว่าพี่โฟนไม่ได้ไปด้วย เน็ตกระตุกนิดหน่อยครับ คิดถึงเรากันไหม เดี๋ยวจะพาทุกคนเดิน ลงไปขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราไปแล้ว กินไก่ทอดไหมครับ มีไหมล่ะส่งมาสิ ดึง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  คิดถึงเหมือนกัน save live ได้ไหมครับ save ครับน้องไม้สวัสดี เน็ตเราจะหายใน3 2 1 คิดว่ามันไลฟ์แกะของขวัญ เดี๋ยว เรามาแกะของขวัญอีกแป๊บเดียวนั่นแหละ รอก่อนนะครับ แมสไม่ใส่จ้าใส่แว่น <laughs> ใส่แมสก็เหลือใส่เดี๋ยวไอ้นี่กันไงเดี๋ยวไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากัน ใส่ครับใส่แมสด้วย ไปนะทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ไปแล้วนะครับ เจอกันครับทุกคนบ๊ายบายอุ้ยกันหล่น วันยุ่งๆนะครับ เหมือนกัน